ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Grade แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของคุณสำหรับการอัปเดตล่าสุด บทวิจารณ์เชิงลึก และการวิเคราะห์ระบบป้องกันและเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่แบบละเอียด ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในอากาศยานไร้คนขับที่ล้ำสมัยและทรงพลังที่สุดในโลก นั่นคือโดรนรบ Eitan Heron TP ในปี 2025 โดรนรุ่นนี้ถูกออกแบบและพัฒนาโดยอิสราเอล Aerospace Industry โดยเป็นการต่อยอดจากแพลตฟอร์มเฮรอนเดิมให้มีความสามารถด้านการลาดตระเวน ความทนทานและพลังการรบที่เหนือกว่า Eitan Heron TP เป็นอากาศยานไร้คนขับขนาดกลางที่มีความสามารถในการบินต่อเนื่องยาวนาน มีความยาวลำตัวประมาณ 14 เมตร และมีปีกกว้างประมาณ 26 เมตร โดดเด่นด้วยใบพัดที่ติดอยู่ด้านท้ายของลำตัวและปีกที่ติดตั้งในระดับสูงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแอโรไดนามิก การออกแบบเช่นนี้ช่วยให้สามารถบินได้นานกว่า 30 ชั่วโมง และในบางภารกิจสามารถบินได้นานถึง 45 ชั่วโมง โดยสามารถปฏิบัติการที่ระดับความสูงสูงสุดประมาณ 45,000 ฟุต ทำให้สามารถทำภารกิจได้อย่างปลอดภัยเหนือภัยคุกคาม และสามารถตรวจการพื้นที่กว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบขับเคลื่อนของ Heron TP ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney PT6A Turbo พรพกำลังประมาณ 1,200 แรงม้าช่วยให้สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 370 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยและสำรองการทำงานอย่างสมบูรณ์ รวมถึงระบบบินขึ้นลงอัตโนมัติ และระบบควบคุมผ่านดาวเทียมที่สามารถบังคับจากระยะไกลหลายพันกิโลเมตร เพิ่มคุณค่าทางยุทธศาสตร์ให้กับภารกิจทางทหารในยุคปัจจุบัน หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของเฮรอนทีพีคือความสามารถในการบรรทุกอุปกรณ์ภารกิจได้มากถึง 2,700 กิโลกรัม โดยสามารถติดตั้งกล้องตรวจการกลางวัน กลางคืน เรดาร์เจาะทะลุภูมิประเทศระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และโมดูลรับข้อมูลข่าวกรองด้านการสื่อสาร และในรุ่นหลังๆได้มีการติดตั้งอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงทำให้สามารถแปรสภาพจากโดรนลาดตระเวนเป็นโดรนโจมตีแบบสมบูรณ์ เพิ่มขีดความสามารถในการรบและสนับสนุนภาคพื้นดิน ในปี 2025 เฮรอนทีพียังคงประจำการในกองทัพอากาศอิสราเอล รวมถึงอีกหลายประเทศพันธมิตรเช่นเยอรมนีและอินเดียเยอรมนีได้ขยายฝูงบินด้วยการเพิ่มระบบตรวจการอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง และเตรียมการประจำการในฐานทัพของ NATO ส่วนอินเดียได้ใช้งานรุ่นติดอาวุธในหลายสภาพแวดล้อม ทั้งทะเลทรายและพื้นที่ภูเขาแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวของระบบให้เข้ากับทุกภารกิจ สิ่งที่ทำให้ Eitan Heron TP โดดเด่นในปี 2025 ไม่ใช่แค่สมรรถนะ แต่คือบทบาทเชิงยุทธศาสตร์มันช่วยให้สามารถทำภารกิจลาดตระเวนระยะยาว เก็บข้อมูลข่าวกรองอย่างต่อเนื่อง และปฏิบัติการโจมตีระยะไกลโดยลดความเสี่ยงต่อกำลังพล ในยุคสงครามที่ไม่สมมาตรและพื้นที่การรบที่ซับซ้อน แพลตฟอร์มไร้คนขับอย่างเฮรอนทีพีคือสิ่งที่มอบความได้เปรียบเหนือระบบที่มีนักบินบังคับ ด้วยระบบ AI ที่พัฒนาแล้วฟังก์ชันการบินอัตโนมัติ และการรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์กับระบบบัญชาการรบเฮรอนทีพีพร้อมสำหรับสงครามแห่งอนาคตที่ต้องใช้ความเร็ว ข้อมูลและความแม่นยำ หากคุณสนใจเทคโนโลยีทางทหารและอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับระบบอาวุธยุคใหม่อย่างใกล้ชิด อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง MAS Auto Grage ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับเครื่องจักรสงครามล้ำยุคจากทั่วทุกมุมโลก